รั่งตาน้ำข้าวคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาแค่ลื่น ล้มแล้วหัวไปฟาดกับนางรำ
หือ ตายเหรอ
หัว
นางรำ
นางรำที่ศาลน่ะ
เออ
เออ
หัวไปฟาดปักตาย
อุ๊ย
เนี่ย
โอ้
โอ้ อันนี้
มันเข้ามุมใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นนางรำที่มีทั้งรูปปั้นที่นั่งพนมมือในท่า
โอ้
Welcome
อืม
แล้วก็มีนางรำอีกหลายทรงเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ของห้องพักแห่งหนึ่งนะคะนี่คือรีสอร์ทในย่านจอมเทียนอำเภอเมืองของบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆโดยเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมไปตรวจสอบร่างของนายกิลเบิร์ตอายุ
อืม
66 ปีเป็นชาวแคนาดาค่ะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนฐานรูปปั้นนางรำนั่งคุกเข่ายกมือไหว้ต้อนรับอยู่ที่บันไดขั้นที่2แล้วตัวเนี่ยก็พาดลงมาด้านล่างนะคะแขนข้างขวาข้อศอกเนี่ยตั้งขึ้นในลักษณะเหมือนกับจะยันตัวขึ้นน่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่ประการใดเลยแต่ว่าศีรษะน่ะแตกนะคะแล้วก็ในกระเป๋าสะพายก็มีเอกสารยืนยันตัวตนกับของใช้ด้วยพนักงานรีสอร์ทเนี่ยบอกว่าคุณกิลเบิร์ตในวัย
อืม
66 ชาวแคนาดาคนนี้เข้าพักตั้งแต่ต้นเดือนธันวาก็คือเมื่อวันที่ 2 นี้เอง
ฮะ
แล้วกำหนดจะเช็คเอาท์คือวันที่ 9แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานวันที่ 4 นะคะคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะออกกำลังกายค่ะแล้วตอนเดินกลับเข้ามามีพนักงานมาบอกว่าลื่นล้มนี่ไงตุ๊กตา
นางรำ
นางอัปสราอัปสรนางฟ้าต่างๆนะพี่ต้น
อ๋อ เออ
ที่เขารอเวลคัมสวัสดีด้วยชุดเหมือนแบบเป็นชุดไทยโบราณสวยๆ
ต้อนรับนักท่องเที่ยว
อะไรทำนองแบบนั้นแต่พอเดินมาถึงปั๊บแล้วเขาลื่นล้มค่ะแล้วหัวเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าไปปักที่ตรงปลายมือตรงฐานหรือตรงไหนเพราะตอนที่ไปถ่ายเขาล้างเลือดออกแล้วไง
โอ้
โอ้ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูนะคะมีกระเป๋าเดินทาง3ใบของนายกิลเบิร์ตแล้วก็มีเสื้อผ้าแท็บเล็ตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีกล่องยากับเข็มฉีดยาด้วยคิดว่าน่าจะเป็นยาที่เขาเอาไว้รักษาโรคมีเข็มไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเบาหวานหรือเปล่าที่ต้องแบบฉีดอินซูลินให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออคล้ายนะ
อืม
เดี๋ยวให้คุณตำรวจตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นไม่มีใครทำอะไรเขาเลยค่ะคาดว่าถ้าเขาไปออกกำลังกายมานะ
อืม
อาจจะกลับมาแล้วเกิดอาการเหมือนแบบหน้ามืดอ่ะแล้วจะวูบอ่ะแล้วพอก้าวขึ้นบันไดไปได้แค่ขั้นเดียวล้มเลยค่ะฟาดกับรูปปั้นเลย
อืม
โหเลยกลายเป็นว่าคนที่รีสอร์ท
โอ้โฮ
ผวาเลยนะ
หลอนเลยดิ
เออ
ร้อนดิโอ้
เคราะห์ร้ายมากเลยนะ
เนาะ
มันเข้าเหลี่ยมพอดีเลยใช่ไหม
มันเป็นจังหวะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมพอดิบพอดีเลยค่ะพี่บอล
อืม ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ